สดใหม่ใหญ่ดังนะคะ ภูมิใจไทยถอนตัวออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกรณีคลิปเสียงของนายกอุ๊งอิ๊งนะคะ โดยพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีการล่อนหนังสือนะคะแถลงบอกว่ากรณีการโทรศัพท์เจรจาระหว่างนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะกับสมเด็จฮุนเซนนะคะ ก็ทางกัมพูชานะคะ ซึ่งมีผลกระทบต่อ อธิปไตยดินแดน ผลประโยชน์ของประเทศไทยนะคะ และกองทัพตามที่ประชาชนได้รับทราบแล้วนั้นนะคะพรรคภูมิใจไทยเนี่ยขอเรียนว่ากรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทยได้พิจารณาถึงกรณีที่เกิดขึ้นและมีมติ ให้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาลนะคะทางนี้รัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทยทุกคน ได้ส่งใบลาออกต่อ นายกรัฐมนตรี ซึ่งมีผลวันที่ 19 มิถุนายน 2568 นะคะพรรคภูมิใจไทยขอ เรียกร้องให้นางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะนายกรัฐมนตรีเนี่ยแสดงความรับผิดชอบต่อการทำให้ประเทศไทยต้องเสียเกียรติภูมิ ศักดิ์ศรีของชาติประชาชนและกองทัพนะคะพรรคภูมิใจไทยพร้อมจะร่วมมือกับประชาชนสนับสนุนกองทัพและเจ้าหน้าที่ ผู้ปฏิบัติภารกิจเพื่อธำรงรักษาอธิปไตยดินแดนและประโยชน์ของประเทศไทยทุกวิถีทางอย่างสุดกำลังนะคะลงวันที่ 18 มิถุนายน 2568 ล่าสุดสดๆร้อนๆนะคะดูจะเป็นเรื่องใหญ่จริงๆเรื่องนี้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ กดไลค์กดแชร์ เลยค่ะ